มีลูกค้าถามมาว่าแอมป์ขยายรุ่น 3332 สามารถต่อพ่วงกับมิกเซอร์ได้ไหมครับ
นี่ตามที่เห็นเลยต่อพ่วงได้หรือเปล่า ก็ต่ออยู่เนี่ยครับแอดมินทำไมไม่ถ่ายให้ลูกค้าดูเลยครับเนี่ยต่อ mix อยู่ คุณภาพเสียงดีด้วยเห็นไหมเนี่ยเราเพิ่มลูกเล่นนะครับสำหรับแอมป์ขยายทุกรุ่นนะครับด้วยวิธีง่ายๆเลยเนี่ยมิกเซอร์ตัวเนี้ยราคาไม่แพงด้วยตอนนี้จัดโปรอยู่ 890 บาท เชื่อมบลูทูธได้มี 2 ช่องเสียบไมค์แล้วถ้าแอมป์ขยายลูกค้าท่านใดนะที่เสียงไม่ดีแอดมินสามารถบอกเขาได้ว่าใช้ mix ตัวเนี้ยช่วยได้ เพราะว่ามันสามารถปรับ echo ได้ด้วย แล้วก็ปรับเบสปรับแหลมได้ แบบนี้ไม่ต้องถามนะว่าต่อได้ไหมเนี่ยต่อไว้ฟังอยู่ชอบลูกเล่นเยอะๆ บางทีเล่นแต่แอมป์ขยายมันก็เบื่อ ต่อเพิ่มแบบเนี้ยมันสะใจดีเข้าใจป่ะ
แล้วถ้าลูกค้ามีแอมป์ขยายแล้วสามารถต่อยังไงได้บ้าง
วิธีการต่อง่ายมาก มิกเซอร์ตัวเนี้ยเขาจะมีอะแดปเตอร์เนี่ยอะแดปเตอร์แบบเนี้ยแถมไปหนึ่งลูก พร้อมสายไฟเลี้ยง แค่เราเอาไปเสียบปลั๊กแค่เนี้ยใช้ได้แล้ว แล้วก็นี่สายสัญญาณเตรียมด้วย ถ้าไม่มีซื้อได้ 50 บาทของแท้สัญญาณดีด้วย เสียบต่อจากช่อง record เห็นไหมเนี่ยซ้ายฝาเป็นระบบเสียงสเตอริโอ มาเข้าที่ช่อง AUX เนี่ยช่องสัญญาณเข้าเนี่ยเห็นปะ ต่อเข้าแค่นี้ใช้ได้เลย แล้วถ้าต่อแล้วไม่ดังเนี่ยให้มากดปุ่มโหมดปุ่มนี้สลับให้เป็น line AUX ก็สามารถใช้ได้แล้ว คุณภาพเสียงดีๆ อยากมีลูกเล่นเพิ่มจัดเลย 890 บาท อย่าลังเลเสียงดีลองฟัง
เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอ
เนี่ย ในส่วนของวิธีการปรับเนี่ยมันสามารถเร่งเบาเสียงได้ที่ mix main เนี่ยเราต้องเร่งไว้ให้สุด เข้าใจเปล่าเวลาปล่อยสัญญาณเนี่ยปล่อย main เนี่ยให้สุด แล้วเราจะใช้การเร่งเบาเสียงที่ volume สีขาว สีขาวช่องหนึ่งคืออะไรช่องไมค์เร่งเบาไมค์ปรับเบสไมค์ได้ ปรับแหลมไมค์ได้ มี gain เพื่อจะปรับกำหนดการดังเบาของไมค์ได้เนี่ยหนึ่งสองปรับเหมือนกันคือช่องไมค์ทั้งคู่ ช่องไมค์เนี่ยเขาสามารถเสียบไมค์ได้ถึง 2 แบบได้ทั้งแบบแจ็ค combo แล้วก็แบบแจ็ค phone ทั่วไปนะ ประมาณนี้มีไฟ phantom 48 โวลต์สำหรับไมค์คอนเนคเซอร์ด้วย 3 4 คือช่องบลูทูธ USB หรือว่าช่องสัญญาณเข้านะถ้ามีคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนำมาเสียบเข้าที่คู่บนได้ ก็สามารถใช้งานได้แล้วมีหน้าจอแสดงผลนี่ main มีให้ 2 แบบมีแจ็ค phone ก็มี RCA ก็มีจัดเลย 890 บาทเสียงดีๆ สวัสดีครับ
หัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ